ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราวันนี้ มาเปลี่ยนเบ้าโชคครับเบ้าโชคตัวนี้เป็นโชคของอัลติสนะครับ อัลติสตัวปีสิบสองนะครับ ก็คืออาการเบ้าโชคแตกนะครับ นี่ครับ เบ้าโชค ลูกปืนโยกได้ครับ ลูกปืนแตกแล้วฮะนี่ครับลูกปืนทอเอ้ถอดออกมาแล้วเทมาลูกปืนออกมาเลยครับ ก็คือเสียนะครับ เรามาดูวิธีเปลี่ยนกันนะครับ ก็ อย่าลืมหาซื้ออะไหล่นะครับเป็นพวกเบ้าโชคครับ เราก็ทำการเช็คดูนะครับเบ้าโชค หาตัวที่ซื้อใหม่หรือซื้อมีอะไหล่ก็เราต้องเอามือหมุนดูนะครับ มันต้องหมุนได้นะฮะ หมุนได้ นี่ฮะ หมุนแล้วก็ไม่มีเสียงลูกปืนแตกครับ หมุนได้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับวิธีเปลี่ยนนะครับ ก็ถอดโชคออกมาครับคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้สอนวิธีการถอดโชคแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราถอดเสร็จแล้วก็ได้รูปโชคโชคออกมาตั้งไว้อย่างนี้ครับเราก็ทำการถอดนะครับ ต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับเป็นตัว หนีบสปริงครับเหมือนล็อกสปริงไหมครับไม่ให้สปริงมันดีดนะครับ กดสปริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากดสปริงกันเลยครับ ทำการกดสปริงไว้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องกดสปริงไว้ก่อน ถ้าเราไม่กดสปริงเดี๋ยวเราถอดน็อตออกมาสปริงมันจะเด้งนะครับดีดออกครับอาจจะอันตรายครับดีดใส่หน้าหรือกระเด็นใส่ รถหรือใส่คนอื่นได้ครับทำการล็อกไว้เลยครับ ล็อกสปริงไว้เลยครับ โอเคครับเรายึดไว้สองด้านนะครับด้านนี้ยึดไว้ เพื่อไม่ให้สปริงมันเด้งออกแล้วก็อีกฝั่งนะครับ ฝั่งตัวนี้ก็ต้องยึดไว้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมยึดสปริงไว้ทั้งสองด้านนะครับ สปริงก็จะไม่มีการเด้งออกละ เดี๋ยวเรามาคลายน็อตตัวฐานเบ้าโชคข้างบนนะครับ จะมีน็อตยึดอยู่นะครับตรงนี้ครับหัวน็อตเบ้าโชคที่ลูกปืนมันแตกครับเราทำการถอดกันเลยครับ ของอัลติสตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบเก้านะครับ ครับแล้วก็ดึงเบ้าโช๊คตัวเดิมออกนะครับ อ่ะ ตัวนี้ลูกปืนแตกละเอียดเลยครับเห็นไหมครับ แกนหลุดออกเลยครับส่วนลูกปืนกระจายเลยครับ แสดงว่าใช้งานนานนะครับหลุดออกเลยครับ เทออกมาลูกปืนเต็มเลยครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับลูกปืนที่เหลือก็กระจายทิ้งไปไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ตัวใหม่เลยครับ ตัวนี้นะฮะตัวใหม่ ก็เป็นอะไรนะครับผมเก็บไว้ ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับเอามือหมุนก็ยัง ไม่มีเสียงครับ หลังจากนั้นให้เรา หงายน็อตที่จะขันยึดเบ้าโช๊คชี้ขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ สังเกตนะครับไอหัวน็อตมันไม่โผล่นะครับก็ มันจะขันน็อตไม่ได้ครับเราก็ทำการยึดสปริงครับให้มันต่ำลงอีกครับเพื่อจะให้หัวน็อตตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นเยอะๆครับเดี๋ยวผมทำการยิงสปริง ล็อกสปริงครับ ให้มันต่ำลงอีกครับ เห็นไหมฮะสังเกตหัวหัวน็อตไอ้โช๊คมันจะสูงขึ้นครับเพราะว่าเรากดสปริงให้มันต่ำลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่เบ้าโช๊คเลยครับ โอเคเอาตัวนี้เสีย นี่ใส่ตัวนี้ครับตัวนี้ยังมีลูกปืนติดอยู่ครับใส่เข้าไปเลย อ่ะ ก็ ใส่น็อตเข้าไปครับ ยิงเข้าไปเลยครับ โอเค ยิงน็อตลมประมาณ สองสาม รอบนะครับ ก็อยู่แล้วครับ เสร็จแล้วก็เราก็มาหมุนเบ้าโช๊คดูครับ โอเคครับ ตอนนี้เบ้าโช๊คเปลี่ยนละ เอามือโยกดูนะครับ มันมันคลอนไหม โอเคนะครับ ตอนนี้ เราได้เบ้าโช๊คใหม่ ได้เปลี่ยนเบ้าโช๊คใหม่ครับ หลังจากนั้นเราก็ให้คลายตัวยึดสปริงออกนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ก็เป็นวิธีเปลี่ยนเบ้าโช๊คง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบโช๊คเข้าที่เดิมครับ ก็ถ้าใครอยากทำเองก็ทำได้นะครับ เป็นวิธีทำเองด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ถ้ามีเครื่องมือก็ทำได้นะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไปนะครับ ขอบคุณครับ